สวัสดีครับทุกท่านครับมหาพากินวันนี้ครับไม่ต้องพูดมากครับหิวแล้วไปกินเลยแล้วกัน <laughs> นี่ก็เร็วเกินไปนะครับแม่ช่วงสายๆอย่างนี้ครับก๋วยเตี๋ยวเรือเป็นอะไรที่แหมกินมาตั้งแต่โอ้นานมากเลยนะครับชอบมากๆเลยแล้วก็ถ้าแบบคิดอะไรไม่ออกจริงนะพูดตรงๆนะสิ่งที่แบบวุบขึ้นมาในสมองเลยต้องก๋วยเตี๋ยวอ่ะก๋วยเตี๋ยวเรือมันจะมีความเจ้มจนนะอร่อยมากเลยวันนี้เราอยู่ที่ร้านนี้เลยครับก๋วยเตี๋ยวเรือป้าปุ๊นะครับโอ้โหบรรยากาศดีมากทุกคนมาตั้งแต่เช้าๆเลยนะโอ้โหมาเยอะขนาดนี้เดี๋ยวไปดูเนี่ยตอนนี้ก็มาเรื่อยๆแล้วครับเดี๋ยวเราเข้าไปดูในร้านเลยแล้วกันนะครับว่าก๋วยเตี๋ยวที่นี่เด็ดขนาดไหนครับไปดูกันเลยครับไป เข้ามาในร้านแล้วก็ไปพบกับเจ้าของร้านเลยนะฮะป้าปุ๊ตัวจริงเสียงจริงนะครับเดี๋ยวไปดูว่าประวัติเป็นมายังไงบ้างโอ้โหยังอยู่ข้างในอยู่เลยยังทำอยู่เลย สวัสดีครับสวัสดีครับเจอกัน
งานคุณแพรรี่มาตัว
เดี๋ยวมีโอกาสจะพาแพรรี่มาครับ ครับแล้วก็มาเจอตัวจริงกับป้าปุ๊นะครับสวัสดีครับป้าปุ๊ครับ
ครับ
ชื่อจริงนามสกุลจริงครับป้าปุ๊
พรทิพย์โสภาจ้ะ
โอ้โหอดีตนางงามจักรวาลนุ้ยพรทิพย์ด้วยป้าปุ๊เปิดร้านนี้มานานได้ยังฮะ
<laughs> นางงามจักรวาล เหมือนแล้วจ้ะ ได
เมินนี่คือนาน
้
กี่ปีแล้ว
18 ปีแล้วจ้ะ
แล้วพิกัดร้านเราอยู่ตรงไหนยังไงฮะเนี่ย
หมู่บ้านสัมปสักล่ะตำบลหนองแฝก
สันป่าสักตำบล
หนองแฝก
หนองแฝกอำ
อำเภอสารภีจังหวัดเชียงใหม่
เภอสารภีจังหวัดเชียงใหม่นะฮะที่นี่มีจุดเด่นยังไงบ้างฮะร้านเราก๋วยเตี๋ยว
มีเนี่ยกะถ้วยจัมโบ้เลยล่ะ
ยังไงฮะขอดูหน่อยโอ้ยนี่เลยโอ้โหนี่คือจุดเด่นของเราเลยอย่างถ้วยนี้กี่บาทฮะในราคา
อ่ะ ถ้วยละ60จะเริ่มต้น
ถ้วยละ60เริ่มต้นจนถึงเท่าไหร่ฮะ
ถึง100
ราคา60ถึง100โอ้แล้วกินได้มากที่สุดกี่คนฮะ
คนเดียว
เฮ้ยคนเดียวกินหมดเหรอ
หมด
คนเดียวกิน 60 100 นึง
คนลูกค้าสั่ง100ยังหมดเลย
หมดเลยวันนี้ผมต้องกินอย่างผมควรจะกินเท่าไหร่
80อ่ะ
เอา80แล้วไม่ถึง100เหรอ น่าจะถึง100 ราคามีตั้งแต่60ถึง100
80 40 บาท
แล้ว
ให้เล็ก40 50แล้วก็60
อ๋อถ้วยเล็กก็มีนะครับบางคนเห็นมาอย่างงี้วิไม่กล้ามาถ้วยเล็กก็มี40
จ้ะ เจ้า
เปิดตั้งแต่กี่โมงถึงกี่โมงครับ
9 โมงถึง3 โมงจ้ะ
9โมงถึง
3 โมง3 โมงเย็นอ่ะ
3โมงเย็นนะ 3 โมงเย็นนะ
2 โมง2 โมงลูกบอกว่าลดลงเหลือ 2 โมง
ฮะ ผมดูตอนแรกเนี่ยถึงนู่นนะ6โมงเย็นตอนนี้3 โมง
มาถึง
จนถึง2โมง
6 โมงเย็นกับเที่ยวครัวเลยกะ
แล้วมีเมนูอะไรบ้างครับที่นี่ครับก๋วยเตี๋ยวอะไรบ้างนะก๋วยเตี๋ยวต้มยำ
มีก๋วยเตี๋ยวต้มยำ หมูตุ๋น
หมูตุ๋น
เนื้อเปื่อยลูกชิ้นเนื้อสดเลยกะ
เนื้อเปื่อยลูกชิ้นเนื้อสดโอ้โหน้ำลายไหลละสายก๋วยเตี๋ยวน้ำลายไหลละคนมาเยอะที่สุดช่วงเวลาไหน
11 โมง
11โมงมาไกลสุดที่มาร้านเราจากจังหวัดไหนที่เคยถามที่เคยคุย
วันนั้นมีโคราช
โคราชบ้านเกิดผมบ้านเกิดผม
อยุธยา
อยุธยาโอ้ยก๋วยเตี๋ยวเรืออยุธยาเขาก็เยอะนะเขามากินที่นี่อีกนะมีตั้งกี่โต๊ะฮะที่นี่ฮะ
12 โต๊ะจ้ะ
12โต๊ะ
จ้ะ
ทำไมต้องเป็นถ้วยเรือใครเป็นคนคิด คือผม
เริ่มแรกมันมี3 ใบแล้วนะ
ตอนแรกแค่3ใบแล้วยังไงมายังไง
ก็เพิ่มเป็น7 ใบ
มันบังเอิญมา3ใบยังไงตอนนั้นน่ะใครเป็นคนเอามา
ลูกสาว
ลูกสาวนำมา
มาลอง มาลอง
คุณอะไรนะลูกสาวคุณอะไรนะ
อุจ้ะ
คุณอู้นำมา
จ้ะ
คือตอนนั้นน่ะเราก็ลูกค้าเราชอบเขาชอบกินแบบเยอะๆเราก็เลยคุยกับแม่ว่าเราลองเอาถ้วยเรือ มาโชว์ตอนแรกคือคิดว่าจะเอามาตั้งโชว์ก่อนไหม
เอามาตั้งโชว์เฉยๆ
<laughs> เอามาโชว์สำหรับลูกค้าที่เขาชอบกินเยอะๆไปถามราคาอุ้ยมันถ้วยตั้ง300
ครับ
บาท
โอ้โห
ใบหนึ่งนะคะ
ครับถ้วยแพงกว่าก๋วยเตี๋ยวเยอะเลยนะ
<laughs> ใช่ค่ะ
ครับ
ก็เลยเอามาตั้งโชว์ก่อนแล้วก็จะมีลูกค้าเราที่แบบชอบกินเยอะๆเขาก็เริ่มสั่งกันก็เริ่มขายให้ลูกค้าชามละ60อย่างเงี้ยค่ะ
สั่งเอาถ้วยนั้น
ใช่ค่ะเนี่ยค่ะ
นี่นะฮะเนี่ยนี่นึงโชว์นะฮะโชว์นะฮะแต่มันก็หน้าตาเหมือนก๋วยเตี๋ยวเรือนะ
เนี่ยค่ะนี่ค่ะ มันเป็นก๋วยเตี๋ยวเนื้อน้ำตกค่ะ
เหรอฮะ
ใช่
โอ้โหของผมคงต้องแบบนี้แหละ
เหมาะ <laughs> ก๋วยเตี๋ยวของเรามันจะเป็นก๋วยเตี๋ยวแบบบ้านๆสูตรดั้งเดิมเงี้ยค่ะเป็นก๋วยเตี๋ยวเนื้อธรรมดานี่แหละค่ะ
หมูน้ำตก สูตรนี้มาจากไหนยังไงฮะ
สูตรมาจากคุณแม่
อ๋อคุณแม่เป็นคนเริ่มทำเลยสูตรของคุณแม่เลย
ใช่ ค่ะ ใช่
โอ้โหเมนูมีอะไรยังไงบ้างฮะ
ที่ร้านก็จะมีก๋วยเตี๋ยวนะคะก็จะมีเนื้อเปื่อยเนื้อสดแล้วก็หมูตุ๋นที่เป็นหลักๆแล้วก็มีน้ำตกน้ำใสต้มยำแล้วก็อาหารเสริมที่ร้านก็จะเป็นพวกข้าวขาหมู
ครับ ครับ อือฮึ อืม อ๋อมีข้าวขาหมูเลยนะเดี๋ยวเมื่อกี้พูดนี่รวมได้ไหมฮะลูกชิ้นเนื้อสดเนื้อเปื่อยอะไรเงี้ย
ค่ะ ได้ค่ะถ้าเป็นถ้วยจัมโบ้ก็คือรวมได้หมดทุกอย่างเลย
อ๋อจัมโบ้เนี่ยเขารวมให้อยู่แล้ว
ใช่
อย่างนี้ต้องลองแล้วพูดไปแล้วก็หิวนะ อย่างนี้เราไปเดี๋ยวเราสั่งดูหน้าตากันหน่อยแล้วก็จะได้ทานกันนะครับขอบคุณมากนะครับ
<laughs> ได้ค่ะได้ค่ะค่ะ ขอบคุณค่ะ
ไป กินกันเลยฮะ มาแล้วนะฮะ พิเศษนะครับจัมโบ้80 บาทนะฮะ เป็นก๋วยเตี๋ยวเนื้อน้ำตกนะฮะไม่ใช่ก๋วยเตี๋ยวเรือนะครับย้ำอีกครั้งเป็นถ้วยเรือแต่ไม่ใช่ก๋วยเตี๋ยวเรือและความอัจฉริยะของคนไทยอย่างหนึ่งนะฮะ เราจะปรุงโดยไม่ต้องชิมนะฮะตั้งแต่มีคนพูดอย่างนี้ผมไม่ได้แล้วต้องชิมก่อน แล้วค่อยปรุง จะรู้มันขาดอะไรอุ้ยจริงๆก็อร่อยแล้วนะไม่ต้องปรุงยังได้เลยนะรสชาติเขากลมกล่อมอยู่แล้วด้วยความเป็นน้ำตกด้วยแหละ หน้าตาก็นะฮะมีลูกชิ้นอยู่โอ้โหลูกชิ้นใหญ่ๆเลยนะ5ลูกเนื้อเต็มไปหมดเลยมีเอ็นมีเอ็นมีเอ็น ลองเนื้อก่อนลองเนื้อก่อนลองเนื้อลองเอ็นก่อนนะ มือสั่น หิว หนึบหนับหนึบหนับ โอ้โหเยอะอะ หนักเลย ถ้าเป็นถ้วยแบบ40นะฮะแบบนี้นะฮะ เสิร์ฟผิดอีกแล้วนะฮะ <laughs> มีเสิร์ฟผิดโต๊ะด้วยนะฮะ มาตัวนี้เหรอ ดูฮะ เอ๊ะหาสมปองสั่งเยอะจังทั้ง3ถ้วย ลูกชิ้นนะลูกชิ้น ใหญ่ๆอย่างนี้เลย <laughs> ใหญ่ไป เข้าปากไม่ได้ ต้องแบ่งครึ่งเหรอไม่แบ่งไม่แบ่งฮึบ ใหญ่จริงฮะ เต็มปากเต็มคำ ชอบผักสดก็ใส่ลงไปอีกก็ได้นะฮะ มันจะมีถั่วงอกมี เรียบร้อยโรงเรียนสมปองไปเรียบร้อยแล้วนะฮะสำหรับก๋วยเตี๋ยวถ้วยเรือนะฮะก๋วยเตี๋ยวถ้วยเรือบ้านป้าปุ๊โอ้โหแน่นๆเลยประเมินท้องตัวเองก่อนนะครับผมแนะนำถ้วยเรือใหญ่ๆก็จะสั่งแต่สั่งนี่บางคนนี่ประเมินผิดกินไม่หมดนะฮะปกติก็ให้เยอะจริงๆครับเชียงใหม่ฮะให้เยอะมากๆเลยทีเดียวนะครับก็อย่าลืมนะฮะใครที่หิวเมื่อไหร่ก็แวะมาร้านป้าปุ๊นะครับอยากแวะมาก็มาทานได้เลยก็มีก๋วยเตี๋ยวหลายแบบหลายเส้นนะครับมีข้าวขาหมูด้วยนะหลากหลายเมนูนะครับราคาก็ไม่แพงด้วยแนะนำเลยนะครับอ้าวมหาพากินวันนี้ ถ้าเกิดว่าชอบใจยังไงอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ นะกด Subscribe นะครับคราวหน้าจะพาไปกินที่ร้านไหนอร่อยอย่างไรติดตามมหาพากินนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ